จุ๊บก่อน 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 จุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บก่อน
มันจะเกล็ดพองจะไปจอดอย่างตัวข้างล่างอ่ะเดี๋ยวมันจะตาย
โอ้ยข้างล่างนั้นนอนพื้นเลยลูก
โอ้แต่ใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่จริงๆ
น้องนีให้อาหารวันเอา
อืม อืม
เดี๋ยวพี่เอขึ้นน้ำค่อย
อืม ตีลังกา somersault นะคะ
แล้วนี่เปลี่ยนน้ำเป็นเมื่อไหร่ลูก
OMG
3
OMG
วัน
OMG somersault อีกแล้ว
แล้วเปลี่ยนน้ำใส่เกลือไหมลูก
โอ้โห ไม่ ระบำใต้น้ำ โอ้โห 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 ไหวไหมลูก ไหวไหมครับ
ขนาดเลี้ยงแค่5ตัวเนาะมันใหญ่
ไหวไหมคะ
มาเลยเอากินอีกยังจะกินอีกไอ้อ้วน
ไหวไหมคะ
ย่าของพี่ต้น แล้วพี่อันนี้ไม่ได้พูดอันนี้พี่จะเป็นคนดิวทั้งหมด
ออกไปเป็น
ดิว guest ดิว
ลงมากองกับ
organize
organize เชื่อม
พื้น
แต่ใจจะไม่ค่อยปกติแล้วนะ
หิวมันเขียนออกมา
อ้วนเอ้ย ตลกจริงๆ
มึงก็ว่ายได้นะลูก
เคลียร์ออกมาสิ
อ้วนก็ว่ายได้นะลูก
อ่ะ กลับตัว กลับตัว
อ้วนก็ว่ายได้ไม่ใช่ว่ายไม่ได้เนี่ยอ้วนก็ว่ายได้เออ ต้องห้ามกินเหรอยังไง
นี่ไง
นางก็ว่ายได้นะก็แบบ
อ่ะนางก็พยายามอยู่
ปกตินางก็ดีอย่างนี้มาสักระยะเลยนะเพราะมันอยู่นี่เป็นเดือนแล้วนะ
พี่เอรู้ไหมคะว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการเกล็ดพองอ่ะ หมายความว่าเวลาถุงลมมันนั่นมันจะอักเสบใช่ไหมเขาเรียกถุงลมอักเสบ
เนี่ยนางก็ว่ายได้อ่ะไม่ใช่ว่าว่ายไม่ได้
อ๋อ
อ่ะ ถ่ายไว้ให้หมอดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้หมอบอกแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูวีแชร์
นี่ละจ้ะ
ก็น่ารัก
นี่ละจ้ะ somersault ตีลังกาหงายท้อง
บีบลมออกได้ปะล่ะไม่บีบไข่ออกจะหายปะล่ะ
อุ้ยไม่ใช่ไข่หรอกค่ะ
เงือบไปซะขนาดนั้น
แต่ถ้าถึงเวลาพี่เอก็ต้องบีบไข่ปะไม่ต้องเนี่ยมันมีตัวผู้เดี๋ยวเขาก็ไล่ของเขาเอง
เงือบ
ถ้ามันจะกลับมาเหมือนเดิมพี่เอก็ต้องประคองมันไม่งั้นมันจะนอนหงายแบบนี้ ยิ่งถ้ามันเจาะปุ๊บเนี่ยมันจะจมลงไปอยู่ใต้พื้นน้ำเลยเพราะว่ามันคือถุงลมที่พี่เอเข้าใจเนาะมันเหมือนกับ มันจะมีลมอยู่ในถุงอะแต่พอ ลมไม่มีอยู่ในถุงปุ๊บมันลอยน้ำไม่ได้พี่เอก็เลยต้องแบบหาไอ้ตัวช่วยที่ทำให้มันลอยน้ำได้ เขาก็เลยมาต่อกันแบบเนี้ย เนี่ยแล้วเอาน้องเข้ามาไว้ข้างใน
ทีนี้หนักกว่าของฉันเยอะเลย
วันนี้จะพาน้องไปหาหมอนะคะ วันนี้เวกัสต้องอยู่บ้านนะคะ การ์ดมา มาเร็วมาช่วยน้อง เร็วมา มา มา มาเร็วมาช่วยน้องหน่อย ช่วยน้องหน่อยเร็วน้องไม่สบาย อะไรเนี่ย จะเป็นแม่คนแล้วนะคะ หน้าตาอย่างเงี้ยจะเป็นแม่คนแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง
เอาเยอะละ
เดี๋ยวจะพี่เดี๋ยวใส่ได้ไหมเนี่ย
หนูคะไปหาหมอกันนะลูก
ตัวใหญ่ไง ตัวใหญ่เขาก็จะ
ใหญ่โตมโหฬารทึก ในวันที่ยักษ์ป่วยนะคะ
ว่านะ ลังปงดีกว่าวะ
หมอคะช่วยหนูด้วย หนู ตีกันเชียงตลอดเวลาเลยค่ะคุณหมอ ความไม่ได้
โอ้ย
เก็บสิคะ
น้องยักษ์พองนะคะ
โอ้ย โอ้ยเงิบไปซะละไปกัน
หนึ่ง
ไปกัน ไปกัน ไปแล้ว ไป ไปแล้ว ไป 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 เอา ไปก่อนเพื่อนเลยค่ะ อ้วน ไป อ้วน ไป ไป ไปเลย
ฮะ
ไปอ้วนมา เข้ามา อ้วน ไปเร็ว ไปกัน ไป ไปหาหมอ ไปหาหมอ ไปหาหมอไปเปล่า
อุ้ยตายแน่ๆเลย
โหดมาก
หมายถึงว่าที่เห็นในเฟซบุ๊ก ถึงแล้วเดี๋ยวจะไป
บัตรประชาชนนะจ๊ะ
ลงทะเบียน
ครับ
นี่ขาวส้ม
ผู้ป่วยญาติเยอะมาก
ก็มันเหมือนกันสองตัวครับมีตัวผู้กับตัวเมียอาการคล้ายกันเลยใช่
อ๋อตัวเมีย อ๋อเดี๋ยวนะ
ครับเป็นตัวผู้ตัวเมียมันอาการเหมือนกันเลย
ขาวส้มขาวส้มที่นี่รวมกันไว้ก่อนนะ เกล็ดยังไม่มีเลย
แต่อยู่ดีมันก็เป็นมันเป็นเพราะอะไรล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ส่วนใหญ่ปลาเนี่ยมันซ่อนอาการความเจ็บป่วยมันต้องเป็นมาระยะหนึ่งครับไม่งั้นมันจะไม่เป็นอย่างนี้
แต่ก็ยังไม่ว่ายน้ำยังไม่ได้
เหงือกยังได้อยู่เนาะ
โอ้เหงือกยังแดงอยู่
เหงือกนะ ยังแดงอยู่ยังไม่ได้มีนะ
อย่างนี้ฉีดยาแก้อักเสบอะไรก็ไม่ช่วยเลยใช่ไหมเนี่ย
แหม
ไม่นะบอกไม่
ขาวส้ม
ขาวส้มส้มขาวจะเป็นอะไรมันพอๆกัน
ขาวส้มตัวเมียขาวส้มตัวเมีย
285พี่ผมจำไม่ได้
ครับ
เดี๋ยว โอ้โอ320
เนี่ยตัวนี้เริ่มแบบเหมือน
ค่ะ
เลือดมันออกดำ
ชื่อน้องหางก็ได้จ้ะน้องหาง320ยังแรงเยอะ
460นะแยกเศษ มันก็จะมีจุด35จุด4แล้วก็จุด6
พี่จะป้อนเองเนาะ จุด35อ๋อนี่ไง
นี่ไง
จุด35อ๋อมันเห็นชัดอืมค่ะ
มันเห็นใช่
จุด35
ตัวเล็กตัวไหนเนี่ยตัว
จุด 35ตัวเล็กตัวเล็กก็คือตัวนี้ค่ะ
ตัว
นี้แล้วเวลาก็จับขึ้นมา
ตัวนี้
เนี่ยกุ๊กดูดิ
ตัวนี้คือตัวหาง
เนาะ โอเคครับ
ค่ะ
อุ้ย แป๊บนึง
มันต้องหันหน้าเข้าใช่ไหมครับหมอ
ใช่ดันขึ้นมาอย่างนี้
อ่า
เนี่ยดันลงไปให้ถึงตรงนี้
ฮะ
ไม่เข้าไหม ดันเข้าไปที่ปาก
พี่หมอทำไม
ได้ทำให้ดูครับเดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดู
ลึกๆเลยเหรอ ลึกๆเลยเหรอหมอ
ครึ่งหนึ่งครับ
ฮะ
เห็นไหมฮะงับแป๊บนึง
อืม
รอจังหวะ เห็นปะ
อืม
แล้วก็ป้อนลงไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพราะว่าถ้าเร็วเดี๋ยวมันออกเหงือก
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ วาง แค่นี้ครับ
ต้นคือตัวนี้นะพี่เอ๋
นี่คือยาอะไรนะ
อย่าปฏิชีวนะผมจับคุณเจ้าของเป็นคนป้อนลองดู
อ่าคุณเจ้าของลองป้อนดู
สมมติมีคนจับ
ลอง
ทำบุญ
ให้ลอง
ดู
ทำบุญทำบุญ
ดูครับ
ทำบุญ
ลองดู จังหวะใจเย็น
อุ้ยอุ้ยจะทำ
รอรอครับใหญ่รอครับใหญ่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยได้
โอ้ยอย่าเพิ่ง
ดันเข้าไปก่อน
ได้ดันหมดแล้วค่ะดันหมดแล้วพี่หมอ
เนี่ย ว้าย
ต้องให้ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้อง
ต้องเข้าไปลึก
มีตัวใหญ่อีกตัวครับ2 3 4 5 6
เอาคืนลูกคืน
7 8 9 10ถ้าอย่างนั้นก็สัก15ก็ได้
ฮึบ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 
เนาะสักพักนึงก็เอาลงแค่นี้ครับ
เก่งมาก
ใช่เขาอยู่บนอากาศได้เป็นนาทีเหมือนกัน
โอเคมา
เออ
เดี๋ยวผมจับให้
นี่ดูนะโลก
เนาะ
ป้อนกี่วันหมอ
ขอ2 อาทิตย์
ฮะ2 อาทิตย์เลยเหรอโอเค
ถ้าเขาอยู่ถึง
แล้ว ยาหมอจะต้องให้เยอะกว่านี้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมให้เยอะกว่านี้ครับอันนี้แค่อุ้ยแป๊บนึงครับ
อ๋อ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนะ รอจังหวะครับ
ว่านใจเย็นนะลูกนะ
ดันเข้าไปก่อนดันเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเข้าอีกเข้าอีก
ครับ
อ๋อ
ต้องให้ครับอันนี้เข้าไปเลย
โอเค
2 3 4 5 6
โอเค
เข้าไปนี่เลยนะ
7 8 9 10 11 12 13 14 15ก็ได้ครับ1 ถึง 20ก็ได้จะได้ค่าตัวมันใหญ่หน่อยเนาะ
นี่เป็นยา
ปฏิชีวนะ
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะกลับมาดีก็ได้เราก็ไม่รู้
ยาก
ไม่ ยากมากพี่
แล้วเราป้อนเพื่ออะไรครับถ้าอย่างนั้นประคับประคอง
ก็คือประคับประคองครับ
แดง โคตรจี้เลย
มันแค่จริงๆมันแค่เลี้ยง
ส้มขาว
เป็นกับไม่เป็นแค่นั้นเองอะพี่